รายการนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็ก คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมโชคชะตาฟ้าดินมันไม่เข้าข้างผมเลย ไม่เคยชนะ EP 1 ก็แพ้ EP 2 ก็แพ้ EP 3 เป็นแบบนี้ ระวังตัวไว้นะ คนที่ชื่อว่า DJ แบงค์อนาวินงานหน้า คุณจะโดน โดน โดนแล้วล่ะ โดนแล้วล่ะ
พอแล้วล่ะ
Kok dibanding-bandingke sae-saeke iya mesti kalah. Nah oh ya oh aku ya.
เย้ ห้องเชือดมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ดีเจแบงค์และก็ดีเจเบียร์
ครับ
เขามาเชือดกันมาดวลกันแบบนี้นะโอ้โหนี่รู้จักหรือเปล่าคุณผู้ชมดีเจแบงค์ผู้ไม่เคยแพ้ดีเจเบียร์เอ้ยชื่นใจ
ดีเจเบียร์ผู้ไม่เคยชนะดีเจแบงค์ครับ
เอ้ ย แหมชื่นใจ เทปนี้ครั้งนี้คุณผู้ชมช่วยดูช่วยเชียร์หน่อยว่าผมเนี่ยจะชนะอีกหรือเปล่าส่วนเขาจะเอาชนะได้ไหมหรือว่าเขาจะแพ้อีกเหรอเฮ้ย
ครับ ไม่มีทางที่ผมจะ
ไม่ชนะเลยเหรอดีเจเบียร์
ไม่มีทางที่ผมจะชนะเอ้ยไม่มีทางที่ผมจะแพ้
ชัวร์แล้วผมว่าชัวร์แล้ว
วันนี้ห้องเชือดของเราเนี่ยฮะจะมีอะไรนะฮะจากทีมงานของเรามาให้เราได้แบบว่าลุ้นกันก็ติดตามกันเลย
ชัวร์ มา โอ้ยตื่นเต้น
อันนี้นะครับจะเป็นเกมแบบว่าเหมาะกับพี่ๆดีเจอยู่แล้ว ชื่อเกมว่าเพลงปัง 5 วิ คือจะมี intro ขึ้นมาให้ฟัง ถ้าขึ้น 5 วิ ใครรู้ก่อน 5 วิก็สามารถกดได้เลย
แล้วตอบเลย
และตอบได้เลย
โอ้ง่ายอ่ะ
อ๋อ
ถ้าใครแพ้ เราก็จะมีเป็นแผ่นป้ายให้เลือกระหว่าง1ถึง10
โอ
โอ้มีบ้ทลงโทษ10อย่างเลยนะวันนี้นะ
ย อุ้ยนี่เราเป็นดีเจนี่เราไม่ควรแพ้นะ
ใช
ใช่
่
เราควรตอบให้ได้อ่ะมาเลยดีกว่า
มา
ผมกดก่อนนะ กับคำสลาไม้พิรมพร เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย
คนแพ้เรียกหมายเลขเลยฮะ
มี1ถึง10ครับ
หมายเลข10ครับ หมายเลข10เลยมาถึงก็10เลยนะครับ
น้ำผลไม้
อุ้ยอร่อย อร่อย คุณผู้ชมครับ ชนแก้ว
น้ำผลไม้ไม่ยากนี่
ชนแก้ว
กินไปให้อร่อยเอาให้หมดเอาให้หมดแหมน้ำผลไม้จะสักเท่าไหร่
อร่อยว่ะ
เอากินให้หมดเลย ข้อแรกแล้วเว้ยอย่างน้อยเราก็ได้1คะแนนแล้วนะ ทีมงานช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับทุกคน บอกว่าเดี๋ยวกล้องเขาร้อน
สดชื่น
มันฮีทนะเว้ยข้อต่อมา
เอานะครับ
เอาสิ
ไม่ เดี๋ยว
รีบเขารีบไง
มึงทำกู
เชิญ
กูผิดอะไรเนี่ย เจ็บเลย
ตอบเลย
ขอใจเธอ แลกเบอร์โทรได้ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง แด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  แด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  อันแน่ ยาธาตุน้ำแดงเอากินเข้าไปกินเข้าไป
เดี๋ยว อร่อยนะเนี่ยอร่อยดีว่ะใช้ได้
เดี๋ยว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 
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม อ๋อขอโทษ
กินไป
กินแล้วจริง อร่อยใช้ได้
เอาละฮะ
เอาสิ ขอใหญ่อีกนิด ตอนนี้เหลือ2 3 4 5 6 7 8 9
เอามาสามมา
3เหรอเฮ้ยจริงอ่ะตึ้ง
จ้า
เต้า โอ้โหน้ำพริกเผาเว้ย น้ำพริกเผา หอมจังเลยอ่ะน้ำพริกเผา
จริงๆแล้วมันควรจะกินมันควรจะทาอยู่บนเครปนะ
นี่
วิธีการกินน้ำพริกเผาให้อร่อยนะฮะ
น้ำพริกเผา
คุณผู้ชมทำตามได้นะฮะ
เอาสิ
ลำดับแรก
เฮ้ยตักมาแล้วนะทั้งช้อนโอ้โห ทาเป็นลิปสติกก็ได้นี่หว่าสวยๆเนาะเธอต้องทาให้สวยๆมันเป็นของเธอ โหยั่วมากเลยอ่ะนี่ดาวยั่วชัดๆนะ ว่ะอร่อยดิ
ข้อที่สี่ฮะ
กดเลยไหม
ยังไง
ยัง
สักครู่นะฮะ
สักครู่
แตวแตวแตวกินข้าวหรือยังกูว่ากูผิดว่ะ กินข้าวหรือยังแต่อรไทย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
พี่แบงค์รู้ไหม
เอา
รู้ไหมอ่ะเอาถ้าคุณรู้คุณถูกไง
ถ้ารู้เนี่ยผมคงกดไปแล้วล่ะคุณน้อง แหม
ต่ออีกนิดหนึ่ง
มันติดอยู่ที่มันจำเมโลดี้ได้แต่จำชื่อเพลงไม่ได้ไง อีกนิดหนึ่งได้ไหม
โทรหาแน่เด้อ
ได้แค่นี้ บอ
อ้าวเดี๋ยวนักร้องเขาจะร้องประโยคนี้ จำเบอร์เธอน้องได้บ่
กินข้าวเรือ
ก็โทรหานะเดิม
อ้าว
ถูกต้อง
ก็ถูกต้องอยู่แล้วโถคุณพวกคุณเนี่ยโถ
จริงปะตัวหาเนเดอร์เหรอ
อ้าว
โอ้เออจ้ะ
คุณต้องเลือก2 4 5 6 7 8 9เบอร์6
อามาเบอร์6 จ้ะ
อันแน่อันแน่อันแน่
โอ้ยเคลียร์อีกแล้ว
อัตเม น้ำผักกาดดองอ้าวอันนี้มีประโยชน์นะ น้ำผักกาดดองโอ้โห ของโปรดของโปรด
เร็วเนาะ
ของโปรด
ทีมงานนี่เร็วมากเลย
เขาเร็วอยู่แล้วทีมงานที่นี่ทำงานเร็วทุกคน
น้ำผักกาดดอง
กินเยอะๆอร่อยอร่อยทีมงานบอกอร่อยกินประจำใช่ไหม อร่อย เอาเท่าที่ได้เนาะแต่เขาก็แพ้กันเนาะพูดยากว่ะ
เพลงต่อไปครับ
อ่ะเพลงต่อไป
ใจสิเพลำไยไหทองคำ
คุณจะเร็วไปไหม
ผมไม่เร็วอยู่แล้วครับผมไม่เร็วครับ
คุณฟังสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้
ผมไม่เร็วครับ
อันนี้ขึ้นมา
อ่ะ2 4 5 7 8 9เอาให้อิ่ม
9มา9 มา
เอาให้อิ่มเอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม ยาแก้ไอมะขามป้อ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 ม
กูไม่ได้ไอ
รู้ไหมอันนี้อร่อยนะ
ผมไม่ได้เจ็บคอ
เอออร่อยอร่อยรู้ไหมว่ามัน
ผมไม่ได้ไอครับผมสบายดีครับ
รู้ไหมว่ามันอร่อยป้อมป้อมอร่อยมะขามป้อมกินเลย อร่อยแหละของมันดี ของดีต้องกินเยอะๆเชื่อพี่ โอ้ยกินจริงนะเฮ้ยอย่าโกงกันนะ
กินแล้ว
อร่อย
เพลงต่อไปเลยนะฮะ
ครับ มักอ้ายไหลเด้อกวางจิรพันธ์
ถูกต้องครับผม
โอ้ย ง่วงนอนว่ะ
ฟังให้มันแบบสักกะมาสักกะมันโอ้ยไม่ทันได้คิดอะไรเลยพี่น้อง
จะทำอะไรทำเดี๋ยวขอนอนก่อน
ทำไมคุณเก่งพันนี้วะ
2 4 5 7 8น้องเบียร์กินอะไรดีเหมาะกับน้องทุกอย่างเลย
อ่ะไม่เหล็กซ่องมา
หมายเลข2อัน
สบายสบาย
น้ำแดง
ผสมมาได้ไหม
ไม่ผสม
ไม่ผสมกัน
น้ำแดง
เอามาแบบพันนีตายเบาหวานตายความดันตายอ่ะแน่ๆ
อันนี้มันจะเป็นเพียวๆนะน้ำแดงเพียวๆไม่เขากินอะไรโอ้โหสั่งของถ้ากินหมดนะพี่รักเธอว่ะ ไม่เอาอีกสักหน่อยนึงอะพี่จะรักเธอมากเลยนะเบียร์ เฮ้ยมันก็แค่น้ำแดง
กินเลย
ไม่เอา
กิน
อะไรนะครับ
นางเอ๋ย
ไม่ใช่ครับผมพี่เบียร์ละฮะพี่เบียร์
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
ไม่ใช่ครับผม
โอ้
อ่ะเปิดอีกหน่อย
ฝืนใจหน่อยได้ไหม สิบ่ถามว่าเคยรักใคร
อย่าร้องในเพี้ยนเลย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
นักร้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย เพลงที่มันแบบอยู่อันดับที่2อันดับที่3ที่มันเคยอยู่ในชาร์ตของเราอะตอนนี้อยู่ไหมวะ
ไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว
วอนหลวงพ่อรวย
เออใช่
ถูกต้องครับผม
โอ้ย
มนแคนแก่นคูณ4 5 7 8
อ่ะ8มา
อ่ะ ดูคนเดียวก่อน ยาแก้ไอ
มาทั้งยาแก้ไอมะขามป้อมมาทั้งยาแก้ไอเปรียวเปรียว
นี่นี่ นี่นี่นี่ บอกเลย
เดี๋ยวใจเย็น
บอกเลย
เออ
จิบกาแฟดำ
อร่อยครับเพื่อสุขภาพครับ อร่อยเนาะเรานี่ก็เราไม่แบ่งพี่กินเลย ไม่เอาให้น้องมันกิน มา
เพลงต่อไปนะครับ
มาเลยน้อง ใคร
อ่อยไอแมนบอ
ไม่ใครกดได้ดูครับ
พี่แบงค์ลงถึงรอด
นี่ไง นี่ไง ออยไอแมนบอกโฟกัสกิติคุณครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห น้องมันคงหิว มันหิวน้ำอ่ะ4 5 7
อ่ะมา กินได้หมดเลย
ใจเย็นๆเอาอะไร
กูจอง4 5 6 7อะไรก็ได้เปิดเลย
ไม่เอานะของกิน
อ่ะ4 4อ่ะมา4
เราต้องค่อยๆค่อยๆกิน
เออ 4 มา
นะ
จริงๆเปิดพร้อมกันเลยก็ได้นะกินมาให้หมด
น้ำหมัก ป้าเชงมาแล้วน้ำหมักป้าเชง อุ้ยนี่หายากนะน้ำหมัก
เอาน้ำปลาร้ามาเลยไหม ซดน้ำปลาร้าเลยไหมทั้งขวดเล้ยไหม
โอ ยเท่าไหร่ละคะแนนเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
8
7เดี๋ยว
เออ7ครับ 7-1
7-1
7-1เลยเหรอ
กลิ่นบ่ได้ กินบ่ได้เลย
อร่อย กินไปเยอะๆของอร่อย อุ้ยพูดเป็นเล่นนะ
ทำไมมันมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งเผ็ดวะใส่พริกไทยไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
น้ำเขาหมักไงครับ
ฮะ
เพื่อสุขภาพ
แสบคอเลยอ่ะ
หมัก ให้เขากดเลย
อีรู้มั่งไม้เบียร์คิมหันครับ
ถูกต้องครับผม
<laughs> กูก็ตอบในเพลงตัวเองนี่แหละ เพลงคนอื่นตอบไม่ได้คุณรู้ไหมว่าเพลงนี้ผมเข้าห้องอัดอ่ะ20 วันนะ กว่าจะผ่านนะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังนะฮะ
ไม่เคยอ่ะ
ไปฟังซะ YouTube มีพิมพ์คำว่าอีรู้มั่งไหมเบียร์คิมหัน
เป็นไง ยอดวิวตอนนี้เป็นไง
โอ้ 3 ปี
โอ้หรอเพลงที่3 ปี4 ล้านวิว
400 วิว
โอ้โหทำยังไงเนี่ยทำนี้ยากนะเนี่ย ทำยากนะอย่างเงี้ยให้เบียร์เขาเลือกให้ผม
ใช่ผมชอบเลขนี้มาก
เบียร์เลือกครับพี่เบียร์ พี่ทีมงานให้เบียร์เลือกเลย โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมครับเพื่อสุขภาพ น้องเลือกให้
ก็ผมเลือกสิ่งที่ดีให้กับพี่ เดี๋ยว ยังไม่ต้องเสียงไม่ต้องมาก่อนกินก่อน
ยัง
ใช่
วิตามินอะไรอ่ะ
ผมว่าคุณกินหมดถ้วยมันจะเติมวิตามินให้กับอร่อยมันจะเป็นวิตามิน
เฮ้ยว่ามันก็กินได้อยู่นะก็ดีดี
เห็นไหมรสชาติดีจะตาย
พอรู้รสอร่อยอร่อย
เพลงสุดท้ายนะครับ
ครับ ใคร
พี่แบงค์
เฮ้ยเอาดีๆ
เอา
ไม่เห็น เอาใหม่ก็แล้วอ่ะ เอาใหม่อ่ะ
ผมเหมือนเขาถึงก่อนนะ
เอาใหม่งั้นเอาใหม่ครับ
เดี๋ยว
ให้เขา เร็วมากเลย
เปิดเพลงมา
เอาแล้วนะ
อ้าว แล้วแกไม่เคาะอ่ะ แอลลั่นปัด น้องปิมลายไทย
ถูกต้องครับผม
อ้าว
เอา
แล้วแกไม่กดอ่ะ
ตะกี้พอดีว่าลืมไปช่วยกันนะ
พี่อยากให้น้องได้กินอันนี้พี่ว่าอันนี้มันมีประโยชน์ดี ยาธาตุน้ำขาว พี่ว่ามันโอเคกับเรา
ตาย มันดีนะมันขับลมแน่นท้อง
ดีดี ดี ใช่หลังจากที่เรากินอะไรมาตั้งหลายๆอย่างอะไรนะคุณผู้ชม
ที่สำคัญ
อ๋อจะให้น้องเบียร์กินให้หมดเลยอ๋อ น้องเบียร์จะน่ารักด้วยโอ้น้องเบียร์จะน่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยว
น้องเบียร์กินให้หมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกมา
แลกเดียวมันเตือนแรงเอง
โอ้โห ฮะ
เตือนนั่นแรงเอง
ไม่ใช่เนี่ยคุณผู้ชมบอกน้องเบียร์กินเลยค่ะอร่อยค่ะมีโอ้โห
ไม่ได้
โหยนี่คุณผู้ชม เอางี้คุณผู้ชมฝากไว้ด้วยติดตามดีเจแบงค์ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นมีอะไรบ้าง
ครับติดตามดีเจเบียร์คิมหันกันได้นะครับจัดรายการอยู่ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับคู่กับดีเจแอนนี่กัญญพรนะครับ 3 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
วันนี้หมดเวลาดีกว่า
ครับ
โอ
กับรายการห้องเชือด
้ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมดีเจแบงค์เขาทำบุญด้วยอะไรครับ
ทุกข์อ่ะ
<laughs> ผมก็จะได้ไปทำบุญแบบดีเจแบงค์บ้าง
ครับ
ขนาดว่าผมปล่อยนกปล่อยปลามันยังไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะ